ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนครูกลุ่มสาระสังคมศึกษานะครับศาสนาและวัฒนธรรมนะครับวันนี้ผม จะมาแนะนำเว็บไซต์ นะครับที่เหมาะกับ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ณปัจจุบันนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับเหมาะกับการสร้าง แบบทดสอบหรือสร้างเกมเพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นได้สอบออนไลน์กันหรือเล่นเกมออนไลน์กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเว็บไซต์นี้คือเว็บไซต์อะไรนะครับในเบื้องต้นนี้ทุกท่านจะต้องเข้าไปเว็บเบราว์เซอร์นะครับซึ่งผมจะเข้ามาที่ของเว็บเบราว์เซอร์ของ google.com ก็แล้วกันนะครับ พิมพ์คำว่า wordwall นะครับ wordwall ส่วนเว็บเบราว์เซอร์ของผมนั้นมันขึ้นมาแล้วเพราะว่าผมเคยสืบค้น มาแล้วนะครับผมก็จะเข้าไปที่ wordwall เลยนะครับ WORDWALL นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ผมได้นำเรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับว่ามีความสำคัญณปัจจุบันเพื่อให้เด็กนั้น ได้สนุกกับการทำข้อสอบแล้วก็เล่นเกมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคณะครูที่จะต้องออกแบบแบบทดสอบนั่นเองเนาะ เราก็เข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์ นะครับเว็บไซต์นี้เลยนะครับ wordwall นะครับ wordwall เข้ามาแล้วหน้าตาของ หน้าหลักของเขาก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี เมนูต่างๆนะครับข้อความต่างๆยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนภาษานะครับให้คณะครู นะครับเราได้มาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ มุมบนด้านขวาที่ผมจะ <coughs> วงให้ทุกท่านได้ดูนะครับสี่เหลี่ยมกรอบตรงนี้ก็แล้วกัน นะแล้วเราก็ติ๊กเข้ามาเปลี่ยนได้เลย นะครับให้เป็นภาษาไทยเนาะให้เป็นภาษาไทยเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับพอเราเห็นภาษาไทยปุ๊บเราก็ลองดูนะครับคลิกเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับคณะครูครับมันก็ ภาษาก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นภาษาไทยคราวนี้เราก็จะเข้าสู่ระบบของการใช้งานนะครับเดี๋ยวคณะครูมาตรงนี้อีกก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ทุกท่านได้เห็นนะครับเข้าสู่ระบบคือตรงนี้นะครับเข้าสู่ระบบ คลิกเข้าไปเลยนะครับเข้าสู่ระบบคลิกเข้าไป ถ้าหากว่า ทุกท่านนั้น มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ทุกท่านจะเห็นตรงนี้นะครับทุกท่านจะเห็นตรงนี้นะเข้าสู่ระบบเข้าสู่ระบบ wordwall นะโดย Sign in with Google นะครับSign in with Google ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ คณะครูคุณครูก็ คลิกเข้าไปเลยตรงนี้นะครับมาตรงนี้เลยนะครับ sign in นะครับ sign in นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ นะเห็นไหมครับเขาก็จะให้เรานั้นได้เลือกบัญชีตรงกรอบตรงนี้นะครับคุณครูครับให้คุณครูได้เข้าเลือกบัญชีได้เลยนะครับซึ่งผมมีบัญชีไว้ สำรองอยู่แล้วนะครับ1 2 3 บัญชีเพื่อที่จะสะดวกต่อการสร้างแบบฟอร์มต่างๆแล้วก็สร้างห้องเรียนให้กับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเรา <coughs> ผมก็จะเลือกเพียงแค่1บัญชีเท่านั้นนะครับผมก็จะเลือกเพียงแค่1บัญชีขอเป็นบัญชีขององค์กรก็แล้วกันนะครับบัญชีของโรงเรียนเรานะครับบัญชีของโรงเรียนเราเห็นไหมครับเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ทุกท่านก็จะเห็นนี่คือหน้าตา นะครับนี่คือหน้าตาของ wordwall นะครับแต่ผมจะพาทุกท่านนั้นเข้าไปดูในหน้าหลักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าหลักกันนะครับ ไปดูหน้าหลักกันก่อนนะคลิกตรงนี้นะครับหน้าหลักนะครับคลิกเข้าไปหน้าหลัก ก็จะกลับมาสู่หน้าเหมือนหน้าหลักหน้าแรกตั้งแต่แรกแต่คราวนี้เราเข้าระบบมานะครับซึ่งคุณครูเข้าระบบมาแล้วเนาะพอเข้าระบบมาเนี่ยเห็นไหมครับก็จะปรากฏ ชื่อ Account ของคุณครูนะครับซึ่งเป็น Account ที่บัญชีของครูที่คุณครูได้เข้าระบบไว้นั่นเองเนาะคราวนี้ ผมก็จะพาทุกท่านคณะครูได้เข้ามาดูนะครับเห็นไหมครับมันก็มี หลายสิ่งเห็นไหมครับเข้ามาดูข้อมูลตรงนี้นะครับหน้าต่างตรงนี้ ถือว่าเป็นหน้าต่างที่น่าจะเป็น สิ่งที่คุณครูนั้นอยากจะเข้ามาศึกษากันอยู่เห็นไหมครับค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแม่แบบของเราคุณครูต้องการแม่แบบอย่างไร นี่เลือกได้เลยนะครับแม่แบบตรงนี้ในกรอบนี้เลือกได้เลยนะครับมีอยู่หลากหลายมากและที่สำคัญที่สุดผมเชื่อนะครับว่าคุณครูก็คงจะมองหาในเรื่องของแบบทดสอบแน่นอน แบบทดสอบตรงไหนนี่ไงครับ เลือกตรงแบบทดสอบนะครับแต่ก่อนอื่นนั้น เราจะต้อง มา สร้างไฟล์งานกันก่อน โดยให้คุณครูคลิกตรงนี้สร้างกิจกรรมนะครับเราจะต้องไปสร้างกิจกรรมกันก่อนเนาะมาดูนะครับสร้างกิจกรรมผมจะคลิกเข้าไปปุ๊บ นะมันก็จะมาโผล่ที่หน้าต่างตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับมาโผล่ที่หน้าต่างตรงนี้ นะครับ พอมาโผล่หน้าต่างตรงนี้แล้วผมก็จะพาทุกท่านนั้นได้ไปลองทำ สร้างแบบทดสอบดู นะก็มาตรงนี้ก็แล้วกันครับตรงนี้เนาะแบบทดสอบ ผมก็จะคลิกเข้าไปเลยนะครับเพื่อพาทุกท่านนั้นไปสร้างแบบทดสอบกัน จะยกตัวอย่างเพียงแค่ข้อ2ข้อเนาะคุณครูเนาะ ข้อ2ข้อเพียงเท่านั้นเราก็เปิดไฟล์แบบทดสอบเราขึ้นมานะครับคุณครูก็ พิมพ์ไว้แล้วแหละอยู่ในไฟล์ Word ของเรานะครับ ไฟล์ Word ของเราผมก็จะตั้งชื่อกิจกรรมว่าแบบ ขออภัยครับ แบบ ทดสอบกลางภาค นะครับแบบทดสอบกลางภาค โอเคนะครับ คุณครูก็อาจจะเพิ่มคำแนะนำนะครับ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับแบบทดสอบกลางภาคครับอาจจะกำหนดเพิ่มเติมไปอีกว่าภาค เรียนที่ 1 2564คลิกคำแนะนำเพิ่มเติมคำชี้แจงนั่นเองครับคุณครูครับคุณครูก็คำชี้แจง ชี้แจง ให้นักเรียน เลือก คำ ตอบ ที่สุด เพียง คำตอบเดียว หรือคุณครูอาจจะพิมพ์แบบอื่นก็ได้นะครับแต่ผมก็พิมพ์ในลักษณะเช่นนี้ คราวนี้เราก็มาสร้างคำถามนะครับเราก็จะมาสร้างคำถามซึ่งผมก็จะไปก๊อปเอาแต่ก็จะช้าหน่อยตรงนี้นะครับคุณครูครับก็คือเราไม่สามารถที่จะวางเรียงนะครับก๊อปมาเป็น1ข้อ แล้วก็วางได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคำถามหรือแม้แต่ช้อยก็เราไม่สามารถที่จะวางอย่างนั้นได้ไม่เหมือน Google Form นะครับแต่คราวนี้เราก็ สร้างทีละข้อครับCtrl C ไปก๊อปเอามาครับคำถามแล้วก็กด Ctrl V Ctrl C ก๊อปมา Ctrl V คือวางเนาะ โอเค choice ผมก็จะไปเลือก choice มาเช่นเดียวกันแต่ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็ แต่ก็ถือว่า <coughs> เรา ก็จะได้ให้เด็กนั้นได้ลองเล่นเกมดู โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่2แต่เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยน choice ตรงนี้ให้เป็น 1 2 3 4 ได้เนาะมันก็จะเป็น A B C นะครับมันจะเป็น A B C เนาะข้อที่2มาแล้วเนาะ Ctrl C Ctrl V ว่าง ต่อไปข้อที่3ครับ สั้นๆเนาะเอาเพียงข้อเดียวนะครับเอาเพียงข้อเดียวพอวันนี้Ctrl V ต่อไปข้อที่ choice ที่4 choice ที่4 Ctrl C มา Ctrl V ต่อไป choice สุดท้าย นะครับ choice ที่5 Ctrl C Ctrl V อ้าวคราวนี้คุณครูก็สามารถที่จะเลือก choice หรือคำตอบที่ถูกได้โดยคลิกนะครับตรงที่เป็นกากบาทนี่แหละให้เป็นเครื่องหมายถูกเนาะให้เป็นเครื่องหมายถูกนะ คำถามของผมข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อสุดท้ายคือ choice D เอ้ยขอไปครับ choice E ผมก็คลิกให้เป็น คำตอบที่ถูกต้องคราวนี้คำถามของคุณครูถ้าหากมีภาพ เราก็สามารถที่จะ search จากตรงนี้นะครับพอดีผมถามในเรื่องของแผนที่นะครับผมก็ไป พิมพ์คำว่าแผนที่ดีกว่าแผนที่มีไหม แผนที่ผมก็ search เข้าไป มีมาเยอะแยะเลยนะครับในเรื่องของแผนที่เนาะ ผมก็จะเลือกมาสัก หนึ่งอย่างผมเลือกแผนที่นี้ก็แล้วกัน ผมเลือกมาแล้วนะครับคราวนี้นี่คือข้อที่1อีกสักข้อเนาะคุณครูเอาอีกสักข้อ เพิ่มคำถามนะครับเราก็มาคลิกตรงนี้ คุณครูเห็นเนาะ โอเคขออภัยครับ มาคลิกเพิ่มคำถามต่อนะครับเพิ่มคำถาม ปึ๊บ คลิกเข้าไปครับเพิ่มคำถาม ก็จะปรากฏมาอีกหนึ่งคำถามครูก็ ไปก๊อปมาเลยครับ ก๊อปคำถามมาเลย Ctrl C ปั๊บมาเป็น Ctrl V คือกดวางช้อย ข้อที่2ช้อย มาปึ๊บไปแบบเร็วๆนะครับ3ข้อที่4ช้อยที่4ช้อยที่4 Ctrl C Ctrl V ช้อยสุดท้ายช้อยที่5 Ctrl C Ctrl V คราวนี้เราก็ต้องเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับคือข้อ D นะครับเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะ ครอบ คลุมดำนะครับคลุมดำเพื่อที่จะให้นักเรียนเขาได้เห็นเด่นชัดนะครับผมก็จะทำเป็นข้อความนี้ก็แล้วกัน นะครับเพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าไม่ถูกต้องนะเน้นคำง่ายๆครับเป็นการเน้นคำเนาะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับองค์ประกอบของแผนที่ผมก็ไป search หา แผนที่มาอีกครับแผนที่ ค้นหาครับ ปึ๊บ ค้นหาผมก็ไปเลือกเอาแผนที่ใดแผนที่หนึ่งมานะครับซึ่งก็เลือกดูเอาเป็นแผนที่ที่ ให้นักเรียนเขามองดูแล้ว นะครับ เดี๋ยว ผมขอเลือกแผนที่ไหนดีเอ่ย เอาแผนที่นี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับคุณครูครับเมื่อ เราได้แบบทดสอบจำนวนข้อตามที่เราต้องการแล้ว นะครับตามที่เราต้องการแล้วคุณครูอาจจะลองเล่นดูก่อนก็ได้เนาะลองเล่นอย่างไรมาดูตรงนี้ครับกดเล่นเลยได้ไหม ลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเล่นดู โอ้ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ขออภัยครับยังกดเล่นไม่ได้เราต้องลืมไปครับเราต้องกดคำว่า เสร็จสิ้นครับ กดคำว่าเสร็จสิ้นกดเข้าไปปุ๊บ เสร็จสิ้นแล้ว นะครับเสร็จสิ้นแล้วคราวนี้ เราก็มาลองเล่นเกมดูซึ่งคุณครูก็สามารถที่จะเลือกได้ว่า ให้เด็กนักเรียนนั้นเขาได้ลองเล่นแบบไหน นะครับหน้าตาของแบบทดสอบก็จะประมาณนี้ขยายให้เต็มจอเราก็ทำได้เนี่ยเห็นไหมครับคุณครูครับย่อให้เล็กลงเราก็ทำได้ เราก็ทำได้ นะครับ คราวนี้ ก็ลองดูนะครับ จะลองใช้เป็นแบบทดสอบดูก็แล้วกัน ลองเริ่มเล่นดู ดูนะครับทำเป็น ข้อใด กล่าวถึงความหมายของแผนที่ได้ถูกต้องตอบ E เห็นไหมครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ขึ้นมาข้อที่2นะครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับองค์ประกอบของแผนที่ ฟอนต์มันก็อาจจะเล็กนะครับเพราะว่าไม่ได้ขยายเนาะเมื่อสักครู่นี้ คลิกครับ D เป็นคำตอบที่ถูกต้องเสร็จแล้วครับ นะ นักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้ว นะครับ แสดงคำตอบเขาก็อาจสามารถที่จะกดแสดงคำตอบได้ ย้อนกลับนะครับเดี๋ยวจะกดย้อนกลับเช่นเดิมโอเค Leaderboard อ๋อไม่ข้าม ครับ ย้อนกลับ เริ่มใหม่ ปึ๊บเสร็จแล้วนี่คือแบบทดสอบของเรานะครับคราวนี้ เราจะทำอย่างไรเพื่อจะแชร์ให้เด็กนักเรียนเขาได้ เห็นแบบทดสอบของเราเราจะเอาลิงก์นี้ไปวาง อยู่ใน เพจ Facebook กลุ่มของเรานะครับก็ให้คุณครูมาคลิกคำว่าแชร์ตรงนี้นะครับ ลองเรียนรู้ดูนะครับคุณครูคลิกคำว่าแชร์เนาะ ผมก็จะคลิกไปแชร์ นักเรียนของฉันหรือครูอื่นๆเราก็ต้อง มาด้านนี้เนาะคุณครู เราจะแชร์ให้นักเรียนเราจะแชร์ให้นักเรียน กด กำหนดมอบหมายงานครับ กำหนดมอบหมายงานแล้วคราวนี้จะต้องให้เด็กนักเรียนเขาได้กรอกชื่อสกุลนักเรียนต้องกรอกชื่อ ก่อนเริ่ม ไม่ต้องกำหนดเวลานะครับไม่มีเวลา นะจบเกมเป็นอย่างไรแสดงคำตอบแล้วก็เริ่มใหม่ นะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วคุณครูครับ เราก็มาคลิกเริ่ม ครับมาคลิกเริ่ม ปึ๊บ เห็นไหมครับคุณครู เราสามารถที่จะ คัดลอก นะ คัดลอกได้ แชร์ได้ แล้วแต่คุณครูจะเลือกนะครับ คุณครูอาจจะแชร์เลยหรือครูจะคัดลอกไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเรายังไม่ให้เด็กเขาได้ลองเล่นนะครับทำแบบทดสอบเนาะ ผมก็ จะ คัดลอกไว้ก็แล้วกันคัดลอกลิงก์ นะครับคัดลอกลิงก์ไว้ คัดลอก เป็นที่เสร็จสิ้นครับ เรียบร้อย ครับ นี่ แบบทดสอบการสร้างแบบทดสอบง่ายๆจากเว็บไซต์ wordwall นะครับ wordwall ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณครูครับเอาละคราวนี้ ก็ เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะมาแนะนำ <coughs> เพิ่มเติมในส่วนของการแก้ไขเนื้อหานะครับเนาะของการแก้ไขเนื้อหาเราจะสามารถแก้ไขได้มากน้อยเพียงใด นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในครั้งต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับ